คำถามข้อถัดมานะคะ หลังจากที่ได้อ่านเราสองคนต้องขอเทคเพื่อจะขอหัวเราะสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เนื่องจากคำถามน่ารักมากเลยค่ะอาจารย์อดัม คุณผู้ชมถามมาค่ะว่า ถ้าจะบอกว่าท้องเสีย อาจจะสามารถใช้คำว่า I have diarrhea ได้หรือเปล่า
ได้ครับจริงๆ I have diarrhea ก็คือมีอาการท้องเสียนะครับ แต่ฝรั่งไม่พูดอย่างเปิดเผยนะครับ ฝรั่งก็
ค่ะ
ไม่อยากจะบอกคนอื่นว่าท้องเสียไม่อยากจะบอกถึงลักษณะของอุจจาระของตัวเองว่ามันแข็งหรือว่าเป็นของเหลวนะครับ
มันจะจินตนาการ จินตนาการไปได้
ไม่อยากจะบอกใช่ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าจะบอกว่า I have diarrhea ก็ถ้าไปพูดกับหมอแล้วหมอก็ถามอาการของเราโอเค
อ่าใช่ค่ะ อันนี้ต้องพูด
ต้องพูดนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะบอกว่าจะไปใช้ห้องน้ำแค่บอกว่า I've got to go to the bathroom หรือพูดสั้นลงเป็น I gotta go to the bathroom ก็ได้ไม่ต้องฉันแบบมา
ไม่ต้องบอกรายละเอียด
ปวดหนักอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เกิดขึ้นในห้องน้ำก็ไม่ต้องบอกใครก็ได้นะคะ แต่สมมุติค่ะอาจารย์อดัมว่ายังมีคนยืนยันว่าอยากจะรู้วิธีการพูดว่าฉันจะไปเอ่อถ่ายหนักถ่ายเบาในห้องน้ำจะต้องพูดภาษาอังกฤษว่าอะไรดีคะ
ก็จริงๆ แล้วมีวิธีพูดอย่างสุภาพนะครับ ก็คือ I need to go number one number one ก็คือปวดเบานะครับ ปวดฉี่นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น I need to go number two อันนี้คือปวดหนักนะครับ หรือปวด
ค่ะ
อ่าอึนะครับ
หรือที่ภาษาเราอาจจะเรียกเรียกกันว่าไปส่งแฟกซ์ในห้องน้ำอย่างนั้นนั่นเองนะคะ
อ๋อ you're going to send a fax.
ใช่แล้วค่ะ That's number two
Okay. <laughs> จริงๆแล้วพูดอย่างนั้นก็ได้แบบเนียนๆ
<laughs> ค่ะ
ฝรั่งไม่รู้ว่าคุณไปใช้ห้องน้ำบอกเขาว่า I'm going to send a fax นะครับ
ค่ะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วไปถ่ายหนักด้วย
ค่ะอาจจะไม่จำเป็น เพราะว่าจริงๆ ในเมืองไทยเราอาจจะมีการบอกรายละเอียดของการไปเข้าห้องน้ำมากเกินไปนะคะ ถ้าไปพูดกับชาวต่างชาติก็ให้จำไว้แล้วกันนะคะ ว่าบอกเขาแค่ว่าไปห้องน้ำก็พอแล้วค่ะ ค่ะคำว่าผิดที่ว่านี่นะคะ ใช้ตัว ดับเบิลยู อาร์ วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องตามหลักภาษาอังกฤษต้องทำยังไงคะอาจารย์อดัม
จริงๆ W นะครับ ไม่ใช่ W แล้วก็ไม่ใช่
อืม
W นะครับ double นะครับ พยางค์ที่ สอง ก็เป็น L นะครับ ลงท้ายด้วย L double.